สวัสดีครับ วันนี้ครับมาถ่ายตัวผู้ที่ อ่าพี่ชายสอบถามเข้ามานะครับ นี่ครับผมเป็นตัวผู้นะครับ เหลือตัวเดียวนะครับ อันนี้เป็นตัวเมีย อันนี้ตัวผู้ครับนี่ฮะสีเทา ก็สวยอยู่นะครับ ตัวยาวนะครับ ตัวยาวสวยอยู่นะครับผม นี่ฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวผู้นะครับ นะครับ อีกชุดนะครับนี่ฮะเป็นตัวผู้นะครับที่เพิ่งโตนะครับนี่ฮะ ตัวผู้จะเป็นสีออกเทาแดงๆนะครับ เป็นเยียนะครับ ตัวนี้ออกเทาเลยนะครับ ตัวนี้ ตาดำปีเลยนะครับนี่ฮะ ขอบตาดำนะครับ พวกนี้เป็นเยียซิ่งนะครับ เยียซิ่งเรดาร์นะครับนี่ฮะตัวผู้สองตัวนะครับ ชุดนี้ นะครับผม นี่ตัวเทาก็สวยครับตัวเทา โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ